เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องบ่าวเนสรถดำเมืองโย้ยครับ เอาวันนี้พามาเบิ่ง หน้างาน บ่อลูกรังครับ ฝนตกหมาดๆเปียกๆแบบโหดๆเลยครับ ตักกับเจ้าโกเบลโก้ครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ น่าจะรุ่นแปดนะครับ ช่างเนตรก่อสร้าง ทีมงานหกล้อครับ อันนี้เป็นหกล้อยางแปดสองห้า คันหันตูดออกมานี่เป็น ยางเก้าร้อยครับ บ่อก็ค่อนข้างจะไกลอยู่ครับ ถ้าจะเป็นบ่อลูกรัง ที่แมคโครยืนบ่ออยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมการออกจากบ่อกันครับ รถทีมงาน พระคุณพ่อแม่เอาไป อือ เออโอ้โห ปาด เออ เอาไปลง YouTube ไปเด้อครับ ลง YouTube เด้อ อ่าครับ เอา ที่ยักษ์ใหญ่ยางเก้าร้อย ตักกับโกเบลโก เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็น เอาปี ปี คันนี้ เจ โอ แปด อี ครับสองร้อยสี่สิบแรงม้าเครื่องคอมมันเร็ว เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง อาแมคโครมาดันขึ้นครับ เอามาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหม ต้องเปิดทางออกไปทางนู้นก่อน เอา เอาไป จะขึ้นไหมจะขึ้นไหม ขึ้นล้อกันขึ้นล้อกัน เออไป ไป โอ้ ไม่ขึ้นครับ เอาไหมเอาไหม เอาไป ไปไป ไป เอาขึ้นเอาขึ้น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 เอ้ย ขึ้นแล้วครับ อ๋อ ทันลึก เอาจะพ้นตรงนี้ไปได้ไหม ไปครับไปเหยียบ เหยียบเหยียบเออ เหยียบเหยียบเหยียบ ไปพ้นครับพ้นพ้น เอาเหลืออีกด่านหนึ่ง เปิด อืม เหยียบเหยียบเหยียบ โอ้ยเอ้ย เอ้ย ไปครับรอดครับ อ๋อมันตั้งแห้งรถห่างมันตั้งแห้ง สุดยอดเลยครับ เอาเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาชมกันว่า ยางเก้าร้อยนี่จะไปพ้นไหม เอามาแล้วครับ อ่า มาครับมา เหยียบมาแล้วมาแล้ว เออ เออเปิดเปิด อือหือ เปิดครับ
โอ้เสียทั้งทีบาทนี่
<laughs> ขออนุญาตไปลง YouTube ไปด้วยครับ โอ้แล่นไปลงไสครับเนี่ย
หกกะล่า
โคกสารา ไกลเติบ
อายุ
โอ้หน้าฝนเนาะ ครับ จักยากจักน้อย <laughs> นี่ยางก้าวก็เรียบร้อยครับ รอบนี้ไปทางขวา รอบที่แล้วเมการถห้างไปทางซ้ายครับ เอาเดี๋ยวมา ชมครับ จะดันขึ้นไหม อ่าดันขึ้นแล้วก็ยังผ่านข้างหลังผมไปไม่ได้หรอกครับ เอาไป เอาดัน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  เออดับก่อนครับ เนี่ยมาแล้วมาแล้ว มาครับด่านสุดท้ายครับ ไปเหยียบไป โอเคครับรอดแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครมักก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนั่นด้วยครับ ครับสำหรับผมบ่าวเนสกะสวัสดีครับอู้คิวคาร์ดเลย อู้ถนน โหดจัด โหดสุดๆเลยครับงานหน้าฝน โอเคครับบ๊ายบายครับ